เสือหวัดมีชื่อจริงว่าสวัสดิ์โพหอม เกิดเมื่อพุทธศักราช 2462 ถึงพุทธศักราช 2500 เป็นจอมโจรในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ร่วมกับเสือดำ เสือมเหสวน เสือใบ เสือฝ้าย เป็นต้น โดยที่เสือหวัดนี้จะออกปล้นในแถบลุ่มภาคกลาง จังหวัดสุพรรณบุรี นครปฐม และจังหวัดกาญจนบุรี เรื่องราวของเสือหวัดโด่งดังเป็นที่รู้จักกันในกรมตำรวจภูธรภาค 7 ยุคสมัยก่อนปรากฏเป็นเสือร้ายที่มีประวัติร้ายกาจและค่าตัวสูงมากๆ เสือหวัดเกิดที่ตำบลมดแดง อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี ในปีพุทธศักราช 2462 บิดาชื่อ นายสว่าง มารดาชื่อ นางย้อย นามสมมุติ โพหอม เป็นลูกชาวนา มีบุตรทั้งหมด 3 คน ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 5 คน ชีวประวัติของเสือหวัดนั้นไม่ชัดเจนนัก เนื่องจากบุคคลในยุคสมัยก่อนนั้น ยังไม่นิยมบันทึกเรื่องราวชีวประวัติของตนเองเท่าไหร่นัก โดยเรื่องราวของเสือหวัดก็จะไม่ต่างจากเรื่องราวของเสือร้ายๆอื่นๆ เท่าไหร่นัก ชีวิตได้รับความไม่เป็นธรรมจากผู้ที่มีอำนาจและอิทธิพลมืดในพื้นที่ จนต้องผันตัวเองกลับกลายมาเป็นเสือร้าย ในชีวิตเบื้องต้นของเสือหวัดก็ไม่แตกต่างจากคนบ้านนอกคนอื่นเท่าไหร่นัก ก็คือช่วยบิดามารดาทำไร่ไถนาทั่วไป จนกระทั่งเมื่อคืนหนึ่ง มีโจรลักควายของผู้ใหญ่บ้านจำนวนหนึ่ง แล้วก็หนีมาทางบ้านของนายสวัสดิ์ซึ่งอยู่ท้ายหมู่บ้าน และผู้ใหญ่บ้านนั้นก็ใช้อำนาจที่ตนเองมีอยู่ ใส่ความว่านายสวัสดิ์และก็พรรคพวกจำนวนหนึ่ง เป็นโจรลักควาย จะต้องจ่ายเงินเสียค่าเสียหายเป็นจำนวนมาก ซึ่งนายสวัสดิ์และก็พรรคพวกไม่สามารถที่จะจ่ายให้แก่ตนเองได้ ทั้งๆที่ไม่มีหลักฐานใดๆ จะเอาผิดนายสวัสดิ์ได้ แต่ก็ใช้อำนาจอิทธิพลของตนเอง และความมีพรรคพวกที่มากกว่ากล่าวเท็จใส่ร้ายนายสวัสดิ์แล้วก็พรรคพวกว่าด้วยไม่ชอบคอกันมาตั้งแต่ครั้งก่อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะด้วยเรื่องผู้หญิง จึงนำตำรวจมาจับกุมนายสวัสดิ์ซึ่งเมื่อสบโอกาสนายสวัสดิ์เองก็ไม่ได้คิดหนีแต่อย่างใด ว่าด้วยเกรงใจบิดามารดาและก็พี่น้องจะได้รับเคราะห์ไปด้วย เมื่อตำรวจมาถึงจึงถูกตำรวจจับกุมไปดำเนินคดี นายสวัสดิ์และพรรคพวกถูกดำเนินคดีและฝากขังณเรือนจำแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นเรือนจำใดเป็นระยะเวลานานพอสมควร กระทั่งวันหนึ่ง มีผู้คุมที่ไม่ซื่อสัตย์ในหน้าที่ ได้ออกอุบายว่าจะปล่อยให้นายสวัสดิ์และพรรคพวกอีกประมาณ 3-4 คน ออกไปจากคุกและกลับไปบ้านโดยอิสรภาพให้หลุดพ้นจากคดีแต่ว่าจะต้องไปปล้นเงินจำนวนหนึ่งมาให้เท่าที่ผู้คุมนั้นต้องการ นายสวัสดิ์และก็พรรคพวกขั้นแรกยังไม่ยินยอมทำตามข้อเสนอ ระหว่างอยู่ในเรือนจำนั้น ก็ต้องถูกผู้คนนั้นกลั่นแกล้งสารพัด และหลอกลวงด้วยอุบายต่างๆนานาจนในที่สุดนายสวัสดิ์ ต้องจำยอมทำตามข้อเสนอที่ผู้คุมต้องการ หลังจากออกมาจากเรือนจำได้แล้วนายสวัสดิ์และก็พรรคพวกก็ได้เริ่มออกอุบายปล้นในกรุงเทพมหานคร โดยในระยะแรกนี้ยังไม่มีการทำร้ายเจ้าทรัพย์และเป็นเพียงการปล้นเพื่อหวังในทรัพย์เท่านั้นเมื่อได้เงินจำนวนที่ต้องการแล้วก็รวบรวมไปส่งให้ผู้คุมเรือนจำ ในระหว่างที่เป็นเสือ แต่นั้นมาก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นเสือออกปล้นนายสวัสดิ์ ก็เริ่มออกปล้นจนกระทั่งเหตุการณ์ปล้นเหตุการณ์หนึ่งผู้คุมได้สั่งให้ไปปล้นบ้านเศรษฐีเมื่อไปปล้นบ้านเศรษฐีผู้นั้นก้าวแรกที่ขึ้นไปถึงประตูบ้าน นายสวัสดิ์ถูกระดมยิงเข้าเต็มหน้าอกตกลงจากบ้านแต่ด้วยเป็นคนมีวิชาอาคมกระสุนปืนอาวุธต่างๆจึงไม่สามารถทำอะไรนายสวัสดิ์ได้แต่พรรคพวกของนายสวัสดิ์ถูกปืนยิงเสียชีวิตกันหลายราย จากเหตุการณ์ต่อไปนี้นายสวัสดิ์รอดมาได้ทราบภายหลังว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นการวางแผนของผู้คุมจากเรือนจำนั้นต้องการที่จะปิดปากนายสวัสดิ์และก็พรรคพวก นายสวัสดิ์และก็พรรคพวกที่รอดมาถูกไล่ล่าอย่างหนัก จึงแยกกันหลบหนีคนละทิศคนละทางพร้อมทั้งข้อหาอุกฉกรรจ์ ที่ ได้รับมาตามหลังแล้วก็ถูกยัดเยียดจากผู้ที่มีอิทธิพลเหล่านั้น นายสวัสดิ์หนีกลับบ้านไม่ได้ จึงต้องซ่อนตัวอยู่ตามจังหวัดบริเวณพื้นที่เขตติดต่อกับจังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครปฐมด้วยต้องหลบหนีอย่างหัวซุกหัวซุน กลับบ้านไปใช้ชีวิตตามเดิมไม่ได้ สิ่งแวดล้อมหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ถูกบีบบังคับเหตุนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการก้าวข้ามมาเป็นเสือร้ายอย่างเต็มตัวที่ออกปล้นอย่างร้ายกาจของจอมโจรเมืองสุพรรณที่มีค่าหัวสูงนามว่าเสือหวัด หลังจากที่ได้ก้าวข้ามไปเป็นเสือร้ายอย่างเต็มตัวแล้ว เสือหวัดก็ได้ออกปล้นในหลายๆพื้นที่ โดยจะเลือกปล้นตามฤกษ์ตามยาม และปล้นเฉพาะบ้านที่มีฐานะร่ำรวย ด้วยเป็นผู้ที่มีจิตใจกว้างขวาง มีบารมี ทำให้เสือหวัดมีสมุนมาก แต่ด้วยการปล้นแต่ละครั้ง เสือหวัดจะไม่ปล้นเจ้าทรัพย์จนหมดตัวเหมือนชุมเสืออื่นๆ โดยจะปล้นแบ่งเอาเพียงพอบางส่วน เหตุนี้จึงทำให้ต่อมาพรรคพวกเสือหวัดจึงหมุนเวียนเปลี่ยนออกจากกลุ่มเสือหวัดไป อยู่ในกลุ่มหรือชุมเสืออื่น เมื่อออกปล้นได้เงินทองมาแล้ว เสือหวัดก็ยังคงมีจิตใจกตัญญู นึกถึงคุณบิดามารดาและผู้อื่น ได้เอาทรัพย์จำนวนหนึ่ง ไปถวายวัดและก็ชาวบ้านที่ยากจน และบิดามารดาซึ่งแก่ชรา โดยการแอบเอาไปซุกซ่อนไว้ในบ้าน ด้วยทราบว่าบิดามารดาย่อมไม่ยอมรับเงินทองเหล่านั้น โดยตรงจากเราแน่นอน แต่เมื่อบิดามารดามาพบเงินทองเหล่านี้เข้า เมื่อทราบว่าเป็นเงินร้อนของลูกชาย ก็หาได้ยินดีรับเงินทองเหล่านั้นไม่ มีแต่ขอร้องให้ลูกชายเลิกดำเนินชีวิตแบบนี้ เสือหวัดเองโดนเคยลูบคมจากเจ้าหน้าที่บ้านเมือง บุกปล้นบ้านนายอำเภอท่านหนึ่ง พร้อมทั้งชิงปืนทองของนายอำเภอท่านนั้น ที่ว่ากันว่าทันสมัยและก็สวยงามมากในยุคนั้นมาด้วย แล้วต่อมาก็เอาไปฝากน้องชาย ที่บ้านอยู่ที่ศรีประจัน แต่น้องชายไม่รับไว้ แต่พี่เขยเสือหวัดสนใจ เสือหวัดจึงมอบให้พี่เขยคนนั้นไป จุดจบของเสือหวัด กล่าวกันว่าครั้งสุดท้ายที่เสือหวัดเดินทางมาเยี่ยมบิดา มารดา ซึ่งบิดาได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้ว และเยี่ยมพี่น้องที่บ้านเกิด ขากลับยังได้รับชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านอีก จำนวน4คนไปเป็นลูกน้องเพิ่มเติม การกลับมาครั้งนี้เป็นการกลับบ้านครั้งสุดท้าย ก่อนเสือหวัดจะสิ้นลาย ประมาณในยุคพ.ศ. 2500 โดยการปราบปรามของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตามคำสั่งจับตายณ ท้องทุ่งชายเมืองสุพรรณบุรี บริเวณอำเภอสองพี่น้อง อำเภออู่ทอง หรือข้ามเขตอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ไม่ทราบจุดแน่ชัด โดยการดวลปืนครั้งใหญ่กับตำรวจ ก่อนจะถูกปิดคดี และเรื่องราวเงียบงันไป โดยทั้งญาติและก็พี่น้องและบุคคลอื่นๆ ไม่ทราบถึงแม้กระทั่งหลุมศพของเสือหวัดเลย บ้างก็เล่ากันว่าเสือหวัดพลาดท่าหนีรอด ราวตากผ้า จึงทำให้วิชาอาคมเสื่อม และถูกกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามัญฆาตกรรม และนี่ก็คือประวัติทั้งหมดของเสือหวัด เสือที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคของเสือฝ้าย เสือดำ เสือมเหสวน และก็เสือใบครับ อย่าลืมติดตามช่องบ่าวต้นสตูดิโอด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ